สามสอง
พร้อมไปหรือยังพร้อมไปหรือยังเอ่ยพร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วหรือยังพร้อมไปกันหรือยังเอ่ย
ไปเถอะ
พร้อมหรือยัง ไปขึ้นรถกูเนี่ย
ดีละไหลไหมวะ
สวัสดีครับ ไม่ใช่แจ็คแป๊บโฮครับแต่ลุงดอยสายหาอ่าตอนนี้เราก็มาถึงแล้วจังหวัดนครราชสีมา วัยรุ่น บอกเลยว่าเป็นจังหวัดที่มีเนื้อที่นี่ ใหญ่ เกือบใหญ่มากๆอะแบบใหญ่อะใหญ่แบบใหญ่เลยมีพื้นที่ที่แบบกว้างขวางมากแต่ละอำเภอนี่ โอ้โหสุดยอดยาวเหยียดอะจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยแหละเปรียบเสมือน อีกหนึ่งเมืองหลวงของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะไป กราบสักการะแม่ย่าโมอ่าผมผมจะติดจะติดเรียกคำว่าแม่ย่าโมจริงๆก็คือย่าโมหรือแม่โมนั่นเอง ซึ่งท่านก็เป็น วีรสตรี ของ ชาวจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะครับ ที่กอบกู้เอกราชให้กับ ผืนแผ่นดินไทยนี่นะครับวีรสตรี สุดยอด ต่อไปเดี๋ยวไปกราบสักการะแล้วก็ค่อยไปที่ในค่าย จะทำอะไรต่อไป เดี๋ยวไปดู พาไปเลาะ เลาะไปเรื่อย เนาะ
Those times to never be lonely. Let's make this night the time of our lives.
เราก็ถึงแล้วนะครับ อนุสาวรีย์
ไหน
เท้าอ้าวนี่ไง นี่นี่ด้านนี้ฝั่งนี้ฝั่งขวามือของผมนี่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ หรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าย่าโม มาที่นี่มามาที่โคราชนะมาที่ผมเรียกง่ายๆดีกว่ามาที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชเนี่ย ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือนี่ ตรง อนุสาวรีย์ ท้าวสุรนารี จะขาดไม่ได้เลยคือ การ กราบสักการะนะครับ ก่อนเข้าพื้นที่หรือว่าทำอะไรคนที่ส่วนมากหลักๆคือพวกที่ทำธุรกิจอะไรต่างๆหรือว่าขอหลักๆคือ แม่ยะโมเนี่ยชอบชอบทหาร นะแม่ยะโมชอบทหารนี่สายมูนะคนที่อยากเป็นทหารนี่มาเลยขอท่านเลย แล้วก็มีลอดลอดประตูซุ้ม อ่ามีประตูนี่ประตูชุมพลนี่ ด้าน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 ข้างนี่ประตูชุมพล เขาเขาบอกว่ารอดรอดแล้วจะได้แฟนอยู่โคราช ผมรอดไปห้ารอบแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เลย
น่าจะรอด
<laughs> ไป ฮะ
น่าน่าจะรอดเกิน
น่าจะรอดอ๋อรอดเกินใช่ไหมโอเค ไปเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไป ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อที่จะไปกราบสาระกราบสักการะ แม่ยาโม อันนี้อันนี้ผมพูดจนติดปากแล้วนะคำว่าแม่ยาโมนะ ผมผมพูดจนติดแล้วเพราะเพราะจะมาคือมาที่นี่ตลอดญาติญาติก็อยู่ที่นี่นะครับ ญาติญาติก็อยู่ที่นี่ตลอดนะ ญาติญาติผมอยู่ที่นี่อย่างอย่างเยอะอะบอกให้
การงานการเงินราบรื่นชีวิตราบรื่นนะคะ ดอกไม้ไหว้ย่าเชิญเลยค่ะ อธิษฐานขอพรการงานการเงินราบรื่นชีวิตราบรื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับไปมีสปอนเซอร์เอาไว้ดก ไปครับเดี๋ยวไปกราบสักการะแม่ยาโมก่อน มาที่นี่นี่ คนที่อยากจะขอพรอะไรให้การงานราบรื่นหรือว่าอะไรสิ่งต่างๆนานานะมาที่นี่ได้นะครับที่ผ่านไปผ่านมา ทีนี้เราก็ กราบ กราบแม่แม่ย่าเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวต่อไปลองมาลอดประตู <laughs> ลองลองลอดประตูดู ลอง <laughs> นี่เดี๋ยวไปลองลองลอดประตูนี่ประตูชุมพลนี่เขาบอกนี่มาฟังประวัติย่อก่อนดีกว่ามา เดี๋ยว อย่างที่ผมกล่าวไปอาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อย นี่เราก็มาดูนี่เห็นไหมพุทธศักราชสองพันสามร้อยหกสิบเก้า นี่ พระเจ้าอนุวงศ์แห่งแห่งเวียงจันทร์เนี่ยเป็นกบฏต่อกรุงเทพมหานครยกทัพ ก็คือในสมัยรัชกาลที่สามนะอันนี้แบบคร่าวๆนะประวัติคร่าวๆเป็นกบฏต่อเนี่ยกรุงเทพยกกองทัพเข้ามายึดเมือง โคราชเอาพูดง่ายๆแล้วกวาดต้อนครอบครัวชาวโคราชเนี่ย ไปถึงที่ทุ่งสำริดท่านผู้หญิงท่านผู้หญิงโมเนี่ยหรือแม่ย่าโมเนี่ยรวบรวมกำลังไม่ว่าจะชายหญิงเข้าต่อสู้ตะลุมบอลกองทหารเวียงจันทร์แตกพินาศก็คือจะมีเกร็ดความรู้เคล็ดลับก็คือโดยการมอมมอมเหล้าทหารอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องแยกออกมาอีกก็คือมีมีวิธีการของแม่ย่าในการที่จะช่วยอ่าเห็นไหมก็คือเนี่ยท่านผู้หญิงได้การหารจะเป็นวีรสตรีกอบกู้อิสรภาพชาวจังหวัดโคราชไว้ด้วยความสามารถมีคุณต่อประเทศอย่างยิ่งเห็นไหมครับตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลสามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาท่านผู้หญิงโมเป็นท้าวสุรนารีและทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พญาปลัดเมืองนครราชสีมา หรือว่าท่านทองคำนะครับผู้เป็น ผู้เป็นสวามีของแม่ยาโมเนี่ย เป็นพระเจ้าพญามหิต มหิสราธิบดีอ่าอันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆไปเดี๋ยวพา ทีมงานไปเดินลอดผ่านซุ้มประตู เราต้องลอดฝั่งไหนอ่ะ เราต้องวนไหมฮะเขาบอกให้วน วนซ้ายหรือวนขวาเนี่ยแหละ ต้องวนนี่ไม่ใช่เหรอ ไปไหมเรา ลองวนสักรอบ ครับอย่าพาพาวนดู คือเขามีความเชื่อว่าที่ที่เขาบอกกันมาที่เขาบอกกันนะไอ้นี่ก็เป็นเป็นความเชื่อนะ จริงไม่จริงไม่รู้ เนี่ยเดินเดินออกมาเดินไหว้แม่ยาโมเสร็จแล้วก็เดินวนมา เดินวนมาตรงนี้ แล้วก็เราก็จะลอด ลอดเข้าไปที่ ประตู ประตูชุมพลนะ เราก็เตรียมตัวลอดแล้ว ดูแล้ว ทั้งทีมงานอะ ได้สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามสบายเลยครับ
อธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมว่าประตูชุมพลความเป็นมายังไงทำไมเขาถึงอยากรอดกัน
เขาเป็นเป็นความเชื่อถ้าว่าอยากจะมาทำงานที่นี่
อ๋ออยากมาทำงาน
ต้องมา ครับอยากทำทำงานแล้วอยากมาเป็นลูกเขยอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ อ๋อ
อธิษฐานให้วนซ้ายวนตามเข็มนาฬิกาสามรอบ
วน
ส่วนมากเขาก็จะสำเร็จผลนะครับ
อ๋อคือเข้าทางไหนครับต้องเข้าทางนี้
เข้าทางนี้
อ๋อลอดซุ้มประตูเนี่ยครับ
ออกทางนี้
อ๋อ
ครับผม
ใช่
อ๋อแปลว่าผมรอดผิด
ครับผม
ผมไปรอดแต่ฝั่งนี้
ครับทางนี้ครับ
โอ้โหผมมามาแต่ละรอบผมว่ารอดแต่ แปลว่าผมเลยไม่ได้มาอยู่นี่ จบเลยผมต้องรอดไปทางนู้น
ครับผมครับตามเข็มนาฬิกาสามรอบครับ
อ๋อตามเข็มนาฬิกาสามรอบ โอเคครับอันนี้
ขออยากมาเป็นลูกเขยขอนะ
<laughs>
อยากได้ที่การงานที่โคราช
อาจ เราอาจจะได้เมียที่นี่ก็นะ
อืม
ใช่ครับผม
ครับ โอ
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ
้ โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
เราวนไหม วนไหมไป ไปดิเราต้องวนใหม่โหมาแต่ทีไปรอดฝั่งโน้นนน
ไม่สรุปจะเอาเมียให้ได้เลย
ไม่ไม่คือการงานการงานสำเร็จเราคิดอย่างเดียวแล้วการงานสำเร็จ อย่าไปแหมเราไปมุ่งตรงนั้นไม่ได้หรอก เราไม่ได้เราต้องวนก่อน เราต้องวนประตูชุมพลให้ได้อย่างน้อยกี่รอบนะเขาบอกนะสามรอบ ฮึบฮึบฮึบ <laughs> ลองดูลองดู
พี่ถ้า ถ้าถ้าชีวิตอยากสำเร็จไวเนี่ยให้วิ่งพี่
อ่า ให้วิ่งใช่ไหม <laughs> ถึงแล้วครับสามรอบเรียบร้อย
เป็นไงเป็นไง
หอบ <laughs> หอบหอบเฮ้ยมีกบมีกบ สาธุสาธุ เห็นไหมครับชาวไม่ว่าจะ คนที่อยากจะผ่านไปผ่านมาหรือว่ามาเที่ยว
เป็นไรเป็นไรใครเนี่ยขอโทษ
<laughs> หอบเลยดูลุงกบดิ อ่าย่า ฮึบฮึบฮึบ นี่เป็นไงทำท่า เดี๋ยวผมลืมใส่โลโก้แป๊บนึง ต้องใส่โลโก้ก่อนเดี๋ยวไม่เท่ <laughs> ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยหนึ่งครับพี่
ร้อยหนึ่ง
ครับมีไฟเลยครับ
มีไฟด้วย
ลอยกอดได้ลอยน้ำได้
กอดได้
ลอยน้ำได้
อันนั้นได้อันนั้นคือ
เป่าลมธรรมดาลอยน้ำได้
อ๋อลอยน้ำได้
เป่าลมได้
จะแตกไหม
ถ้าเล่นมันแรงก็แตก
ถ้าเล่นแรงๆก็แตก
ครับ
แล้วถ้าเล่นเบาๆ
เล่นเบาก็ไม่แตกครับ
<laughs> อ่าช่วยพี่กบช่วยพี่กบ ช่วยพี่กบหน่อย เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ผม ซื้อใช่ไหมซื้อร้อยหนึ่ง ถ้าแบบกระโดดกบไปถึงประตูแล้วกระโดดกลับมาได้ไหมเราใส่ชุดกบแล้วอ่ะ
ขาพี่ไม่ไหว หลายวัน ผมเดินขาหลายวันแล้ว ไม่ไหวแล้วครับพี่ ถ้าเดินได้เดิน
อ๋อถ้าเดินได้ไม่ได้พี่เป็นกบ
ไม่ไหว
พี่เป็นกบแบบนะนี่
กระโดด
งั้นงั้นผมขอห้าครั้ง ผมขอห้าครั้ง แบบกบกบสวรรค์ของทหาร ของทหารเอา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่ายผมจ่ายจ่ายก็อ่ะพี่วางขอขอห้าครั้งได้ไหม
ได้ครับ
แม่เราเราซื้อแล้วแต่ขอพี่เขาแบบอยากรู้ว่ากบกบสวรรค์ทหารพี่เคยทำป่ะ กบสวรรค์ทหารอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน กบสวรรค์ทหารอ่ะพี่ทำท่านี้ อ่าปึ๊บขึ้น อ่า ห้าครั้งกับผมเลยมาพร้อมกันกบสวรรค์ทหาร ถือว่าแก้บนให้แม่ย่า
ครับครับครับ
อ่าพร้อมไปปึ๊บ หนึ่ง สองเอาอีก สาม สี่อีกทีนึง ห้าเป็นไงพี่ สุดยอด รู้สึกรู้สึกยังไงบ้างขอสอบถามความรู้สึก เมื่อกี้เนี้ยเป็นไงบ้าง
ไม่ได้ออกกำลังกายพี่ไม่
ได้ออกกำลังกาย เข่าเสียไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่เสียครับพี่
ไม่เสียนะ โหสุดยอดพี่ขอบคุณมาก ไปเราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วอ๋อยังยังยังเดี๋ยวจ่าย จ่ายเงินก่อนโหขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับ
เท่าไหร่นะครับ
ร้อยหนึ่งครับ
มา พี่กบพาผมเหนื่อยอะ เหนื่อยไหมพี่ปวดปวดไหม
ไม่เท่าไหร่ครับพี่
ยังไม่เท่าไหร่อะเขาแค่ห้าครั้งนะ
ครับ
นี่ โอ้ป้าผมกลัวข้อเข่าป้าจะพังอะดิ ร้อยหนึ่งเรียบร้อยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคบ๊ายบาย อ่าเราก็ได้ ได้กบมาแล้ว อ่าเป็นไง เรามาทัวร์ทัวร์ไม่พอออกกำลังกายอีก ออกกำลังกายอีก ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อครับเดี๋ยวก็ จะไปเข้าเข้าไปที่ค่าย ค่ายสุรธรรมอ่า จะเข้าไปที่ค่ายสุรธรรม เพื่อไปหา เพื่อไปหาผู้ที่ ผู้ที่ ทำเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆให้กับทางทหาร ที่คอยสนับสนุนที่คอยดูที่ให้ทุกคน ทางโซนภาคอีสานได้รู้ได้เห็นว่าการทำการทำแต่ละอย่างเนี่ยการทำวิดีโอการทำสื่อที่ออกให้กับประชาชนได้รู้ว่าทหารมันมีเหนื่อยมั่งมีนู่นมีสนุกมีเฮฮามีอะไร เดี๋ยวพาไปดูไปถามความรู้สึกเขากันว่า เขาเป็นยังไงเบื้องหลังเขาเหนื่อยมากแค่ไหนไปครับไป